หกสี่ศูนย์ สองขา mini เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ หาที่โล่งกว้างในการฝึกนะครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงอ่ะเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงอครับขว้างแรง เหยียบ ครับ หกสี่ศูนย์ สองขา mini เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ หาที่โล่งกว้างในการฝึกนะครับ ไปครับ ปุ๊บ สวยงาม รับ โชะ ผ่านครับหกสี่หนึ่งลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ โอเค สวยงามครับ โชะ ผ่านครับหกสี่สองลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ ปุ๊บแม่สวยงาม ปุ๊บโอเค ผ่านครับสี่สามนะครับลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับโอเคครับไป ปุ๊บ สวยงามเลย รับครับโชว์ ผ่านครับหกสี่สี่ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้ครับ สะบัดข้อมือแนวตั้งครับไป ปุ๊บ ย้อยลงมา รอบนะครับบินสูงไปไม่ชอบปรับครับ พี่ผู้ชอบเรียบเรียบเรียบนะ ไป โอเค รอบครับยิงควางยิงมันเพิ่มแรงอีกหน่อยนะ รอบสุดท้ายไป โอเคมาแล้วเรียบเรียบสวยๆโชว์ หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ